เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาแปลกนิดนึงเพราะว่าอัดในมือถือเราก็จะได้กลิ่นอายเมื่อสมัย 2-3 ปีที่แล้วนะครับผม เนื่องจากว่าตอนนี้เน็ตนะครับผมเน็ตแบบเน็ตโดนตัดนะ <laughs> คือเหมือนคล้ายๆกับไฟฟ้าเขาการไฟฟ้าเขาเข้ามาทำไฟเนาะแล้วแบบอะไรต่างๆแล้วก็ พอทำเสร็จปั๊บเน็ตเล่นไม่ได้เลยครับผมทีนี้ผมก็แจ้งนะครับผมตัวของอินเทอร์เน็ตผมไปแล้วว่าเนี่ยมันเล่นไม่ได้เข้ามาดูให้หน่อยนะครับผมก็เรื่องของการดู ID เดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะครับผมดูให้แน่นอนแต่ว่าอาจจะทำเป็นคลิปให้นะครับอาจจะไม่ได้ดูสดนั่นเองครับเพราะว่าเน็ตมันเล่นไม่ได้เนาะสูผมก็ทำงานไม่ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยววันจะมาพูดถึงตัวที่ผมเกลียดที่สุดในโลกเลยแล้วกันก็คือตัวของป้านะครับป้าหอยหลอดนะครับหรือพูดง่ายๆคืออีป้าน้ำจังไรนะครับผมคือต้องบอกก่อนว่าป้าเองอ่ะมันมี skill ที่แบบน่าเกลียดมากๆคือ skill ที่3ซึ่งไม่มีตัวไหนในเกมนะครับที่สามารถทำแบบนี้ได้ป้าน้ำเป็นเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่ทำแบบนี้ได้คือ skill ที่3ของป้าเนี่ยมันก็คือจะเป็นการบล็อก damage ของศัตรูนะครับผมมันมีโอกาส 15% ที่จะเป็นการบล็อก damage ของศัตรูสมมติว่าศัตรูตี100,000สมมตินะตี100,000ปั๊บถ้าโดน skill ที่3ของป้าบล็อกเนี่ย100,000นั่นคือเป็นศูนย์เลยนะครับ <laughs> คือคุณไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับวันนี้ผมเจอป้าธาตุน้ำ2ครั้งในซีกัวผมแบบไมเกรนจับเลย <laughs> คือแบบกูทำอะไรมึงไม่ได้ใช่ไหมป้าฮัลโหลเจอป้าน้ำไป2รอบคือแตก2รอบเลยคือแบบ oh my god คือเป็นตัวที่แบบความถ้าพูดกันจริงๆคือตัวนี้เป็นตัวที่เก่งมากๆเก่งแทบเทียบถ้าเป็น rate ของการกวนตีนเนี่ยตัวนี้ผมให้ที่1นะครับผมคือแบบโน1จริงๆคือ skill ที่3เป็นนอกจากเป็นการยกเลิก damage แล้วไม่พอมันยังจะเป็นการสวนด้วย skill ที่3นะครับแล้วก็จะทำให้ตัวของศัตรูที่โดนสวนเกิดเคสของการติด stun นั่นเองครับโอ้โห skill ที่3นี่คือแบบเก่งมากนะครับผมแล้วก็ skill ที่3เนี่ยอย่าลืมไปนะครับว่า damage ของมันเนี่ยแรงด้วยนะครับผม damage เนี่ยถ้ากิน skill เต็มแรงถึง 25% ขึ้นมาเลยนะครับถือว่าเยอะมากๆแล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับไอ้ skill เนี่ยมันแรงตามค่า def ของมันด้วยเท่ากับว่าตัวนี้ยิ่ง def เยอะก็ยิ่งเก่งนะครับผมอะไรประมาณนั้นเป็นต้นเนาะ skill ที่2ครับ skill ที่2ของป้าเนี่ยก็คือเป็นการเพิ่มในเรื่องของ buff def เนี่ยบนหัวตัวเองอ่ะ3 turn นะครับแล้วก็จะได้รับในเรื่องของ buff ปีกเนี่ยเป็นเวลา3 turn ด้วย def 3 turn ปีก3 turn นั่นเองนะครับผมแล้วก็เวลาใช้ skill ที่2เสร็จเนี่ยเราสามารถกด skill ต่อได้เลยก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับผม skill ที่1ครับเป็นการตีเป้าเดี่ยวครับแล้วก็มีโอกาสที่ทำให้ศัตรูเกิดเคสเกราะแตก2 turn ตีเป้าเดี่ยวเกิดเกราะแตก2 turn แบบ oh my god คือมึงเก่งไปเพื่อนฮัลโหลคือแบบเป็น monster ที่เก่งจริงๆนะครับยอมรับนะครับแล้วก็ตัวของ lead skill นะครับผม lead skill เนี่ยเป็นการเพิ่มพลังป้องกันในธาตุน้ำเนี่ย 50% นั่นเองครับโอ้ถือว่าเป็น lead ที่เกิดมาเพื่อน้องเลยนะฮะผมประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนตัวต้องบอกก่อนนะครับในคอนเทนต์ซีควอเองอ่ะมันมีการดักทางกันค่อนข้างเยอะนะบางคนก็จะใส่เป็น def damage อ้วนๆอย่างเงี้ยก็ได้แต่ผมเล่นไปทางที่ไปทางป่วนแล้วก็เป็นทางบล็อก damage ซะมากกว่านะครับ status rune ก็จะประมาณนี้เป็นต้นเนาะก็ง่ายๆนะครับผม easy easy นะครับผมประมาณนี้โอเคทีเนี้ยตัวของ artifact ตัวของน้องเองใส่ยังไงได้บ้างนะครับผมก็ Artifact นะครับพยายามให้ skill โฟกัสไปที่ skill 1แม่นยำเยอะๆหน่อยนะครับผมถ้าเป็นตัวของประเภทนะมันแล้วแต่ว่าเราใส่ตัวของเราใส่ rune เป็นแบบไหนบ้างบางคนอาจจะแม่นยำเยอะแล้วไม่ต้องใส่ artifact ช่องที่1เป็นแม่นยำก็ได้เราอาจจะใส่ตัวของ skill แบบ skill 3 crit damage อ้วนๆก็ได้เพื่อที่จะให้มันแรงๆแล้วแต่นะครับแล้วแต่แบบอย่างนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะผมแบบนี้ก็ได้ครับผมแบบ skill ที่3 damage แรงขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วแต่เลยนะครับค่อนข้างฟรีสไตล์มากๆนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนนะครับจริงๆ artifact ไม่ได้ตายตัวนะแต่ส่วนมากจะเน้นไปทางที่ skill 1แม่นยำซะเยอะนะครับผมอ่ะทีนี้ตัวของ artifact ธาตุนะครับ artifact ธาตุเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่า artifact ธาตุเองมันแล้วแต่ว่าเราใช้งานใน moment ไหนอย่างของวันมันอาจจะใส่เป็นกันลมอ้วนๆก็ได้ครับหรือกันน้ำอ้วนๆก็ได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ กันลมเยอะๆตู้ตาตู้ตาแบบนี้ก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูแต่กันลมผมไม่ค่อยมีนะอันนี้ก็อุ๊ยกันลม14เลยถือว่าไม่แย่นะครับผมไปกันลมไปนะครับ เราเน้นไปทางแบบกันธาตุก็ได้ครับถ้าเป็นตัวของ artifact ข้างนอกเนาะทีนี้ตัวของป้าเองมีความสามารถหลากหลายมากว่าจะเป็นทีมกันนะครับผมหรือเป็นทีมบุกได้ก็ดีนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูในคอนเทนต์ซีแล้วกันนะผมไปเจอบ้านไหนไหนนะแบบเจอป้ามาเนี่ยแบบปวดหัวมากไมเกรนแทบจับนะฮะแบบกูเกลียดมึงป้าฮัลโหล คือแบบผมหมั่นไส้มันนะทุกคนคือถ้าโอ้โห เอาตรงๆนะโอ้โหแบบเหมือนกับอารมณ์แบบแม่งกวนตีนทุกคน <laughs> ขอใช้คำหยาบแล้วกันไม่ไหวจริงๆว่ะก็เจออะไรนะโอ้กวนประสาทมากผมแบบผมละเกียดเลยจริงๆป้าหอยหลอดนะครับ อันนี้ไม่ยากสักเท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึงดูป้าก่อนนะครับป้าไม่มีแหละนะครับผมแต่รู้แค่ว่าเจอมันแล้วแบบผมไม่อยากจะเข้าอ่ะเพื่อนๆมันจะมีทีมนึงอ่ะที่เป็นทีมแบบออราเคิลลมป้าน้ำแล้วก็จะเป็นตัวโทเทมไฟโอ้โหแม่งจังไรจัดบอกเลยมีแต่ตัวจังไรจังไรเรื่องเอ็กอะโหแบบชิบหายแบบหรือจะเชื่ออันนี้คือต้องบอกก่อนว่าผมมาหนึ่งมาแวะเวียนตัวของหนึ่งแดงนะครับผมอะอยู่หนึ่งแดงทุกคนผมคิวผมมาเล่นหนึ่งแดงแต่ว่าลูกคิวที่ผมเจอฮะสองแดงสภาพคือแบบคือนี่กะจะไม่ให้ผมได้พักผ่อนสักวันแบบสบายๆกับเขาเลยใช่ไหมเลยจะเชื่อจริงๆนะครับผมอ่ะก็อันนี้เป็นตัวของคอนเทนต์ซีกแล้วกันนะครับผมอ่ะทีนี้มาพูดถึงคอนเทนต์ RTA กันบ้างหรือคอนเทนต์ตัวของการตีคนนะครับผมการตีคนนะป้าในคอนเทนต์ RTA มันจะใส่เป็นดูดเลือดครับทุกคนใส่เป็นดูดเลือดครับดูดเลือดกับวิวนะก็ status ก็จะประมาณนี้ครับเห็นไหมก็จะเป็นเลือดเยอะหน่อยแล้วก็จะมี def แล้วก็จะมีตัวของ speed นะครับมี crit rate ติดไว้นะครับแล้วก็จะมีแม่นยำนั่นเองครับผมประมาณนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยคือตัวของ Artifact เนี่ยผมจะเน้นไปทางเลือดลดแล้วก็ตัวของ def เพิ่มหรือไม่ก็ skill 1แม่นยำนะครับประมาณนี้ ก็เป็นตัวหนึ่งที่เก่งพอตัวเลยนะครับแต่ผมไปให้ดูในการเล่นแล้วกันว่ามันเล่นใน moment ไหนยังไงบ้างมันมีแมตช์หนึ่งนะครับผมที่แบบโหแบบโคตรมันอะแมตช์นี้น่าจะเป็นแมตช์นี้ครับผมแมตช์นี้คือเรียกได้ว่าระทึกใจมากๆเดี๋ยวถ้าเน็ตผมมาผมจะตัดไฮไลท์ลงให้นะครับผมเป็นแมตช์ที่แบบมันมากทุกคนแบบมันจัดนะฮะแต่ป้าเกมนี้จริงไม่ค่อยเอาอะไรเลยนะครับป้าแบบป้างอแงไม่ป้าไม่เอาอะไรเลยทุกคนจึ๊บ โอ้โหโดน headshot ไปในกลางหัวป้าดิ damage 1 step นะฮะยังไงต่อครับผมตีครับดู buff ไม่ได้ ป้าคือดิ damage น้อยมากนะทุกคนแวมเกือบตายตายไหมแวมโอเคแวมสีมองเท่งไปฮะ รอบนี้เดี๋ยวเหมือนจะได้เปรียบนะครับทุกคนฮะป้าไม่ดิสเลยครับดูนะป้าไม่ดิส damage เลยครับป้าดิส damage แค่ครั้งเดียวจากรอบนั้นแหละเพื่อนๆจากรอบนั้นแหละ รอบนี้จริงๆก็เรียกได้ว่าเกือบแพ้เหมือนกันนะครับเพราะว่าป้างอแงครับป้างอแงป้าเหนื่อยแล้วโอ เคตี ลบปุ๊บนะครับโอ้โหออละไอตัวเอ้ย2ครั้งแล้วนะไอโอเมจิเนี่ยบอกตรงว่า เป็นตัวที่ผมลบ buff ยากมาก3ครั้งแล้วทุกคน3ครั้งแล้ว หลับซื้อ ตีครับผม ตายซะโอ้ไม่ตายโอเคตายแล้วเรียบร้อยโดน skill อีกอัดหน้าไป1 step บาปก็ให้โอ้โห แรงมากนินจาแรงมากนินจาแบบนินจาน้ำคือแม่งแรงจัดทุกคนนะฮะแมตช์นี้ตีไปครับผมเกาะแตกนะผมรอดูป้าสวนครับผมรออย่างเดียวคือป้าสวนครับตอนนี้ป้าปั๊บตีปั๊บนินจาบินเลยครับผม 16K ผมไม่ได้เล่น crit dam นะเพื่อนๆผมไม่ได้เล่นเป็นสาย crit damage นะครับผมเล่นเป็นสาย crit rate กับ def เลือดนะฮะโอ้โหตีทีขี้เทียบแตกนะผมทีนี้มันจะเหลือ2รุม1ครับโอเมจินะครับผมแต่ว่าน้องโอเมจิเนี่ยมันสามารถที่จะชุบนินจามากระทืบผมได้เรื่อยๆเพื่อนๆดูว่าแมตช์นี้มันเป็นยังไงบ้างนะแบบแมตช์เสียวสันหลังมากโอ้โห นินจาโคตรแรงอะเพื่อนๆลาคูนี่ผมใส่กันน้ำ 20% น่ะโดนนินจาฟาดทีนี่คือสะดุ้งเลยนะผมโหแรงมากนะผม นะฮะ ฟาดไปบับก็ให้โอ้โหแบบนี้เรียกได้ว่าลุ้นเยี่ยวเหนียวครับนินจาฟาดอีกทีนึงคือแบบไปลาโลกเลยฮะแรงจุงเบยนะฮะโอเค แล้วก็ตีปั๊บนะครับโอ้ไม่ตายโอ้นึกว่าจะชนะแล้วนะดูนะครับผมว่าแมตช์นี้มันน่ากลัวแค่ไหนดูนะปั๊บก็ให้จะตายแล้วฮะตีไปครับผมโอเค buff มาครับผมแล้วก็ตีปั๊บก็ให้ดูนะปึ๊บแล้วแม่งเอ็กทุกคนโอ้โหแบบเอื้ออีกนิดเดียว ป้าดิส damage จังหวะนี้เรียบร้อยครับผมชนะเลย <laughs> คือแบบเชี่ยมึงป้ามึงโคตรเก่งเลยป้าคือแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ผมรู้สึกว่าแมตช์มันสุดๆละลุ้นเยี่ยวเหนียว stream ตอนใน stream คนลุ้นหนักมากครับผมกับแมตช์นี้นะโอ้โหแบบโคตรมันนะฮะโอเคครับผมสำหรับตัวของ monster ที่ผมเกลียดที่สุดในเกมก็คือป้าแล้วก็รักมันด้วยเหมือนกันนะครับผม